เมย์จากแบรนด์มรกตแกลเลอรี่ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาแนะนำสินค้าที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ เราจะได้ดูทีละชิ้นอย่างละเอียดทั้งหมดโต๊ะนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับตัวหินแท้พลอยแท้นะคะ แล้วก็มีของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักบนโต๊ะนี้นะคะ ก็จะมาชมพร้อมกันในคลิปนี้นะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวแหวนนะคะต่างๆนะคะ ที่ร้านเรามีนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ วงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นตัว Rock Crystal นะคะ สีสวยมากๆนะคะ ถัดไปค่ะสีน้ำเงินนะคะ คือพลอยลาปิสนะคะ ตัวนี้ค่ะ ต่อมาก็มี Rose Quartz นะคะ โดยร้านของเรานะคะ ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนเงินแท้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกหัวแหวนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทางร้านเรานะคะ จะทำไซส์แหวนให้ตรงกับลูกค้าเองนะคะ ถัดไปนะคะ วงนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Blue Lace Agate นะคะ แต่ว่ามันจะถ้าเป็น Blue Lace Agate เนื้อมันจะค่อนข้างเป็นเหมือนลายหินอ่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าวงนี้อาจจะมีลายน้อยหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะ วงนี้เป็นเปลือกมุกนะคะ เป็นผีเสื้อค่ะ ก้านเป็นเงินแท้นะคะ ปีกผีเสื้อก็สามารถขยับจึกนึงได้นะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะเป็น Orange Moonstone ค่ะ แล้วก็ Onyx นะคะ อันนี้เป็นหยกค่ะ เป็น jade นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นหิน turquoise ค่ะ จะเห็นว่าสีคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเป็นตัวพลอยคนละชนิดนะคะ ต่อมาค่ะสามแถวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น coral นะคะ เป็นปะการังนะคะปะการังสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็แตกต่างกันนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งสีอ่อนและสีเข้มนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราเจียแกะสลักเป็นรูปดอกไม้นะคะ ซึ่งมีความสวยงามนะคะ พร้อมกับก้านที่เป็นเงินแท้นะคะ แถวถัดไปค่ะ อันนี้เป็นมุกค่ะ มุกสามทั้งสี่วงเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่ว่ามุกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นมุกทะเลนะคะ มุกทะเลจะมีความวาวนะคะ แม้มันจะเป็นรูปทรงแบบว่าไม่ได้กลมนะคะ แต่ว่าสวยแล้วก็วาวมากค่ะ สองวงนี้ค่ะเป็นมุกน้ำจืดนะคะ แต่ว่ามุกวงนี้จะพิเศษก็คือจะแต่งแต้มไปด้วยเพชรรัสเซียด้านข้างนะคะลูกค้าเห็นไหมเอ่ย วงนี้ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ วงนี้เป็นมุกนะคะล้อมไปด้วยทับทิมนะคะ แถวต่อมาค่ะเป็นพลอยสีเขียวค่ะ Peridot นะคะ ตัวนี้ค่ะ Peridot ตัวนี้เป็น Rock Crystal ค่ะ ไม่ใช่เพชรรัสเซียนะคะ เพชรรัสเซียเป็นเพชรสังเคราะห์แต่ตัวนี้เป็น Rock Crystal ที่เนื้อของเขานะคะ จะมีประกายที่วาววามกว่าตัวเพชรรัสเซียนะคะ อันนี้เป็น amethyst สีม่วงอ่อนค่ะ และถัดต่อไปนะคะ ของเราอันนี้เป็นทับทิมค่ะ ทับทิมทรงคาบูชอนนะคะ ทับทิมหลังเบี้ยนะคะ เนื้อก็จะไม่ได้วาวตันนะคะ ไม่ได้วาวแบบเปล่งประกายแบบทำให้เราเป็นเจียแบบวิงวิงไม่ได้ เราก็เลยทำเป็นเนื้อด้านมานะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ค่ะก็คือเป็นตัวปะการังประดับ turquoise นะคะ ต่อมาค่ะสองวงนี้เป็นหิน tiger eye หินตาเสือค่ะ ถ้าใครที่มีข้อแขนเสือแล้วก็ควรจะมีหิน tiger eye ด้วยนะคะ อันนี้เป็นหิน agate นะคะ leopard skin ค่ะ สีของเขานะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ amethyst นะคะ มี สองวง สองดีไซน์ค่ะ ตัวตรงกลางคือพลอยโมราสีเขียวค่ะ และตัวนี้ก็เป็น turquoise ที่แกะสลักเป็นรูปดอกไม้นะคะ ชิ้นนี้ของเรานะคะเป็นหน้าปีศาจนะคะ ที่เป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะคะ เชื่อว่าปกป้องนำโชคจากสิ่งไม่ดีนะคะ ตัวนี้ก็คือจะกันสิ่งต่างๆไม่ให้เข้ามาหาเรานะคะ อันนี้เป็นเนื้อวัสดุทำจากงาช้างนะคะ ตัวนี้หายากค่ะ และวงสุดท้ายในวันนี้ที่จะแนะนำก็คือกลุ่มไพลินนะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ เป็นเนื้อวิงวังวิงวังดีไซน์นี้ทรงนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยค่ะ และต่อมาค่ะที่อยากจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเป็นข้อแขนเซรามิกนะคะ ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ข้อแขนของทางร้านเราเป็นงานเผาใหม่นะคะ เป็นดีไซน์เป็นแบบของทางร้านเองที่ไม่เหมือนใครนะคะ เดี๋ยวเมย์จะ insert ภาพให้ชมนะคะ ก็อยากจะแนะนำค่ะเพราะว่าใส่ออกมาก็คือน่ารักมุ้งมิ้งปุ๊กปิ๊กมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจเส้นไหนเป็นพิเศษก็สอบถามได้นะคะ ส่วนข้อแขนหินที่ร้านเราก็มีเยอะมากนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ชมด้วยความบันเทิงนะคะ ถึงของสวยๆงามๆนะคะ แต่ว่าถ้าชมแล้วอยากจะครอบครองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่า Instagram นะคะ หรือว่าทางช่องทาง ไลน์ แอดก็ได้นะคะ ตามลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างที่เมย์ได้ทิ้งเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ ในช่องของเมย์นะคะ เพื่อที่จะให้เมย์มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปทุกเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียอะไรว่าอยากให้เมย์ทำคลิปอะไรอยากเห็นอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เมย์จะนำไอเดียนั้นนะคะ มาทำคลิปให้กับทุกๆคนค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ว่าจะเป็นอะไรติดตามกันค่ะ